พี่น้องครับชมพระรอดมหาวัน พิมพ์ใหญ่เนื้อแกร่งเป็นหินครกเลยนะครับ จะออกเป็นสีเทานะครับสีเทาหรือว่าสี เขียวมอยหรือเขียวหินครกเลยองค์นี้แกร่งมากๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วก็คลึงบีบจับงัดนะครับองค์นี้แกร่งมากครับแกร่งมากๆเลยนะฮะ แกร่งมากๆนะครับ พุทธศิลป์นั้นถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับองค์นี้นะฮะถ้าเราซูมดูเราจะเห็นนี่ครับ ปุ่มโพนะครับปุ่มโพนะครับปุ่มโพนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระรอดอยู่แล้วจะมีโพแท่งนะครับมีโพนี้ มีเขาเรียกว่าประภามณฑลนะครับปรากฏเฉพาะฝั่งนี้เส้นเบาบางนะครับ นะฮะ แล้วก็เกตนะครับขึ้นไปชนนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็โพฝั่งนี้นะครับโพฝั่งนี้นะฮะ กลุ่มโพฝั่งนี้เดี๋ยวเลื่อนไฟให้เห็นชัดๆก่อนนะครับโพฝั่งนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ กลุ่มโพฝั่งนี้นะครับ มีเส้นแตกนะครับออกมานะครับระหว่างข้างศีรษะนะครับบริเวณด้าน ซ้ายนะครับด้านซ้ายนี่ครับพลิ้วสวยมากนะครับมีเส้นหูที่เป็นจะงอยนะครับคล้ายๆกับ ตะขอเบ็ดนะครับเป็นจะงอยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือมีรอยบากตรงนี้พี่น้องครับมีรอยบากนะครับ ตรงแก้มตรงหน้าผากด้านขวานะครับ แล้วก็รอยบากรอยบากนะครับหรือรอยนิ้วมือนะครับตรงบริเวณนี้ครับ ริมฝั่งนี้นะฮะ นิ้วขวานะฮะนิ้วโป้งนะครับมือขวาโดน กดทับนะครับโดนกดทับเกือบขาดเอกลักษณ์สำคัญนะครับนี่ครับ สะดือของท่านเป็นแบบขนมครกนะครับสะดือขนมครกนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์ลางๆคมมากนะครับคมมากๆแล้วก็เส้นน้ำตกนะครับพลิ้วผ่านเข่านะครับผ่านฐานลงมานะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากๆนี่ครับนี่อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะฮะ สวยไหมครับพี่น้องครับนี่ครับเนื้อเขียวหินครกนะครับเนื้อเขียวหินครก ก้นพับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก้นจะพับ นี่ฮะ แกร่งมากองค์นี้แกร่งมากๆครับด้านหลังก็จะเป็น รอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือโบราณนะครับ รอยบีบเข้าหากันนะครับรอยงัดออกจากแม่พิมพ์นะครับ ด้านหลังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบีบจับงัดนะครับนี่ครับสวยงามมากครับพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ เนื้อเขียวหินครกครับเนื้อเขียวหินครกครับผม เนื้อเขียวหินครกนะครับ นี่ครับ สวยงามครับท่านครับ